She makes me mad. Como se llama?
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนนะครับที่กำลังเข้ารับชมช่องกระตองอีกแล้วนะฮะก็ มือนี้นะฮะก็ได้อ่าเป็นมือสันวันดีนะพี่น้อง อ่าจะไปเปิดบ้านอีกหนึ่งหลังที่ทุกๆคนที่ แฟนคลับหลายๆคนที่ยังบ่รู้นะฮะว่าน้องตองมีบ้านอีกหลังนึงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าบ้านอีกหลังนึงนี่ จะเป็นบ้านแบบใดนะฮะพี่น้องแต่ก็เป็นก็เชิงบ่ได้ว่าเป็นเป็นบ้านที่หลังใหญ่ก็เป็นพ่ออยู่พ่อ พอดีกินสินะพี่น้องแบบ ก็ถือว่าดีอ่ะดีดีนะครับเพราะว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านหลังเก่าเป็นบ้านหลังเก่าตั้งแต่อ่ะ สมัยพ่อ พ่อแท้ๆตอนนั้นที่มีชีวิตอยู่อยู่ เพิ่นเป็นคนที่สร้างไว้แล้วก็เพิ่นก็ได้เสียชีวิตในบ้านหลังนั้น อ่าประวัติความเป็นมาเนาะครับก็คือแบบว่า มีเรื่องราวภายในครอบครัวกันนิดหน่อยแล้วทีนี้ก็เลยได้ย้ายออกจากบ้านหลังนั้นมาแล้วก็มาสร้างอยู่บ้านหลังนี้ที่พี่น้อง ได้เห็นที่ได้เปิดบ้านไปนะฮะ นั่นล่ะพี่น้องแต่ก็บ่อยากบอกอย่างไรเนาะเพราะมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวเนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยว ตอนนี้เปิดคลิปอยู่ที่หลังบ้านนะครับหลังบ้านของตอนนี่คือจะมีกอไผ่จะมีหน่อไผ่หลายแห่งนะฮะพี่น้องก็คือแบบว่า บ่อึดแต่แนวกินแนวอยากพี่น้องเอ้ยคือแบบว่า ยาวมาหลังบ้านก็มีกล้วยมี มีหน่อไม้มีอีหยังสินะโลกไปงานหน้ากันแบบมีกุ้งหอยปูปลามีให้กินให้อยากนะฮะพี่น้องคะก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยกันแล้วกันนะฮะว่าบ้านอีกหลังหนึ่งของน้องตองเป็นแบบไหนนะคะตอนนี้ก็ย้ายลงมาจากบ้านหลังนี้นะฮะพี่น้องสละ นี่แหละ ย้ายลงมาจากบ้านหลังนี้นะฮะแล้วก็ย้ายลงมาอาจจะเป็นแบบทงไฮทงหน้านะฮะบ้านหลังนี้ของน้องตองจะอยู่ จะอยู่ที่ทงไฮทงหน้านะฮะพี่น้อง นี่ ส่วนบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านของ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 ลุงนะฮะ ของลุงเพิ่นแต่ว่าเพิ่นกับเพิ่นบ่ได้อยู่เพราะว่า เพิ่นก็ได้เสียชีวิตแล้วนะฮะพี่น้อง อันนี้ก็ เป็นครั้งที่สองนะฮะได้ย่างลงมา งานหน้า ในย่างลงมาบ้าน นะครับ เดี๋ยวไปดูอินเสิร์ตบรรยากาศกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้ลงมาสู่บ้านแล้วนะฮะอุ้ยลมพัดดีแห้งพี่น้อง อันนี้คือหน้าของน้องตองนะครับ หน้าของน้องตองนะฮะก็จะมีทั้งหมดสิบหกไร่ สิบหกไร่ก็บ่ได้หลายนะฮะก็จะมีที่ดินบ้านแล้วก็ที่ดินบนบ้านแล้วก็ที่ดินในบ้านอีกนะฮะก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องเราจะพาไปดูในบ้านนะครับ ว่าเป็นยังไง บ้านหลังนี้ตองที่ว่าตองอยากแบบรีโนเวทอยู่เด้แต่ก็ตอนก็ไกลค่ะมันก็ไกลจากอ่าเคยว่าหยังล่ะไกลจากถนนไกลจากถนนหนทางไกลจากแบบทางทางหลักอะนะพี่น้องเพราะมันลงมาจากงานหน้าอีกมันลงงานมันลงมาจากงานหน้าประมาณประมาณห้าร้อยเมตรประมาณห้าร้อยเมตรได้นะฮะมันก็ไกลไกลพอสมควรแต่ว่าถ้าอยู่บ้านหลังเนี่ยก็คือแบบเงียบสงบแห้งเพราะว่าบ้านนี่คือเป็นบ้านหลังเดียวโดดๆเลยที่อยู่ในอันในปงในป่าเขาจังซี้นะพี่น้องเดี๋ยวต้องเข้าไปในบ้านก่อนว่าจะมีหยังแหน่ขออนุญาตเปิดบ้านด้วยพี่น้องบ้านนี่ก็สิรกอยู่เด้อครับเพราะว่าบ่ได้อยู่มาหลายปีแฮงบ้านนี้ไม่ได้อยู่ตั้งแต่ประมาณบ่ได้อยู่แต่อ่าตั้งแต่ประมาณจักปีล่ะว่าเขาอยู่มสี่มห้าประมาณสี่ห้าหกปีแล้วประมาณสี่ห้าสี่ห้าหกปีนี่แหละพี่น้องนะฮะอันนี้คือบริเวณในบ้านบ่ค่อยมีมีคนอยู่นะฮะตั้งแต่อ่าคุณพ่อเสียชีวิตไปก็คือบ่ได้อยู่บ่ค่อยบ่ค่อยได้อยู่เลยแล้วทีนี้ก็ปล่อยปล่อยบ้านหลังเนี่ยคือแบบรกร้างเลยนะฮะอันนี้คือรูปคุณพ่อนะครับอันนี้รูปคุณพ่อนะฮะคุณพ่อนี่ก็เพิ่นเสียตั้งแต่ปีห้าศูนย์ตั้งแต่ปีห้าศูนย์วันที่ยี่สิบมกราคมปีห้าศูนย์นะฮะพี่น้องนั่นล่ะอุ๊ยหนังสือเรียนของเจ้าของตัวนี้หนังสือเรียนหนังสือเรียนของหนูเองคำราชาศัพท์ยังอยู่อยู่โหครับปกติหนูสิเข้ามาแถวนี้บ่ได้เด้อพี่น้องเพราะว่าเป็นคนที่แพ้ฝุ่นเป็นคนที่แพ้ฝุ่นนะฮะเข้ามาแล้วก็สิแบบทรงทำนองสิจามอันนี้คือเปิดบ้านอีกหลังนึงนะฮะเปิดบ้านอีกหลังนึงและหลายคนก็ยังพอได้รู้ว่าอ่าน้องตองมีบ้านอีกหลังนึงจังซี่นะแต่ว่าก็บ้านหลังเนี้ยคือบ่ได้อยู่นะฮะพี่น้อง เดี๋ยวจะมานั่งเล่าประวัติความเป็นไปมานะฮะ ก็คือประวัติความเป็นมาบ้านหลังนี้เนาะพี่น้องก็คือบอกง่ายๆซะ พ่อตองนี่เป็นคนที่อยู่จังหวัดยโสธรเนาะเป็นคนอยู่ปะติวอยู่ยโสธรส่วนคุณแม่นี่จะเป็นคนอำเภอพยัคฆ์อยู่มหาสารคามนะฮะเพิ่นไปพบรักกันอยู่กรุงเทพซึ่ง คุณพ่อนี่ไปเป็นภารโรงเป็นเป็นภารโรงโรงเรียนแล้วคุณแม่นี่ อ่าเป็นพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเด็กน้อยพี่เลี้ยงเด็กน้อยแล้วที่นี่ เพิ่นเอาอัน เด็กน้อยนั่นไปโรงเรียนแล้วที่นี่ก็เลยได้พบรักกันนะฮะก็เลยได้ย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ อุบลราชธานี ย้ายมาสำมะโนครัวมาอยู่อุบลราชธานีก็คือแต่แบบมีป้ามีลุง ว่าง่ายๆซะอ่า ทางพ่อนี่คือเขาย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ทาง อุบลกันเบิดเพราะว่าก็สิมีที่ดินมีอิหยังอยู่อุบลหลายจังซี้นะพี่น้องแต่กี้ที่ดินหลายแฮงบัดนี้ก็มีลูกเต้าอิหยังจั่งซี้ล่ะเพิ่นก็แบ่ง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 กันให้มันเท่าๆกันจังซี้นะพี่น้อง นะครับ แล้วที่นี่ พ่อแม่ตองนี่มีลูกด้วยกันสี่คนนะครับพี่ชายทั้งหมดสามคนแล้วก็ตองเป็นคนที่สี่เนาะเป็นลูกไส้หลาแล้วที่นี่ ไว้ง่ายซะตองนี่เป็นลูกฮักพ่อ เป็นลูกฮัก แบบว่าคือแบบมีอะไรมีอหย่างบางอย่างจังซี้ พ่อจะแบบว่า จะฮักหนูแฮง เหมือนอย่างที่หนูเป็นแบบนี้เหมือนหนูแบบว่าแบบ เกิดมาเกิดมาเป็นชายแต่ว่าร่างกายแต่ว่าจิตใจเราอาจจะเป็นผู้ชายแท้ อันนี้คุณพ่อก็อยากให้เราเป็นบอกอีกนะฮะคือ พ่อพ่อเนี่ยเป็นคนสนับสนุนให้หนูเป็นกระเทยบอกยังไงซะ พ่อเนี่ยสนับสนุนให้เป็นกระเทยตั้งแต่สมัยอยู่โรงเรียนวัดจังซี้คุณพ่อก็สิซื้อชุดกระโปรงมาให้ใส่ให้ไปโรงเรียนอันซั้นจั่งซี้ แล้วก็ไทบ้านก็จับแต่งหน้ามาโดยตลอด ก็คือว่ายังไงซะตกทอดมาคำว่าอูแหวนี่ก็คือแบบเขาเป็นกระเทยเลยบ่มีคำว่าแบบเป็นผู้ชายแล้วมันแบบปสามปสี่ปห้าเนี่ยเริ่มมาเป็นแบบเริ่มสามารถตุงติ่งเริ่มสามารถเป็นกระเทยบ่มีนะฮะสำหรับกระตองเองคือแบบเป็นตั้งแต่เกิดเลยเป็นตั้งแต่เกิดมาเลยความว่าเป็นกระเทยเนี่ยพี่น้อง นะฮะ แล้วที่นี่ คุณพ่อน่ะจะเป็นคนที่แบบ บ่ค่อยตีบ่ค่อยตีน้องตองเลย อ่าปกติหนูไม่ได้ชื่อตองหนูชื่อต้องหนูชื่อต้องเนาะก็เปลี่ยนชื่อตองมานี่ได้ประมาณ ตั้งแต่หนูจบมหกตั้งแต่หนูจบมหกมาก็เปลี่ยนชื่อตองมาเลย นะฮะเพราะว่า บ่รู้อะจะเป็นอย่างไรจังใดดอกแต่ว่าถ้าแม่ก็จะเอิ้นตองแต่ว่าแบบหลายๆคนก็จะเอิ้นในนามหนูว่ากะตองเนาะเพราะว่า หนูก็ได้เปลี่ยนชื่อมาโดนแล้วจังซี้นะพี่น้องเพราะว่าใจจริงนะหนูก็อยากเปลี่ยนชื่อจริงนำอยู่แต่ว่าแม่ก็ว่าบ่ต้องเปลี่ยนดอกจั่งซั้นจั่งซี้อิหยังจั่งซี้นะพี่น้องก็เลยเออบ่เปลี่ยนก็บ่เปลี่ยนแต่ว่าก็ได้เปลี่ยนชื่อเล่นเอาจั่งซี้นะพี่น้อง นะฮะ คุณพ่อเนี่ย เสียเสียชีวิตตั้งแต่ตอนตองอยู่ปสองตั้งแต่ตอนอยู่ปสองเนาะแล้วทีนี้ คุณพ่อเสียด้วยอ่า สาเหตุน่าจะเป็นไข้มาลาเรียน่าจะเป็นไข้มาลาเรียนะฮะเพราะว่าคุณพ่อจะเป็นคนที่แบบ มักเข้าภูมักขึ้นภูขึ้นป่าหาเห็ดหาของป่าหาพวกแบบว่าแบบ อ่าของแห้งของป่าอิหยังซี้นะแบบพวกปูนาปูขนปูภูปูตัวใหญ่ๆปูขนปูตัวใหญ่ๆปูหินอิหยังซี้นะ แล้วก็สิแบบว่ามักขึ้นภูไปหากินหาอยากแล้วทีเนี้ย เหมือนเป็นไข้จั่งซี้แล้วสิบ่บ่แล้วสิแบบ บ่ค่อยไปหาหมอเลยแล้วสิบ่ค่อยไปหาหมอแล้วสิมักรักษาด้วยตัวเอง ซึ่งแบบเนี่ย แล้วก็ปกติแล้วก็รักษาเจ้าของ แล้วก็หายมาโดยตลอดเนาะ มาช่วงปสองนี่ล่ะ บัดนี้ เลาเป็น เลาก็ บ่ไปดอกจั่งซี้นะพี่น้อง เลาก็เลยแบบไปเข้าน้ำเกลือพอให้ให้เจ้าของมีแรงอิหยังซี้นะ พ่อก็สิแบบว่า เป็นคนมักห่มผ้าห่มผ้าหนาหนา ตองก็เป็นเดะคือแบบว่ายามเป็นไข้จะมักห่มผ้าเจ้าของห่มผ้าหนาหนาให้เหงื่อมันแตกออกจั่งซี้ไข้เราก็สิได้ลดไข้เราก็สิได้เซาจั่งซี้นะพี่น้อง พ่อคือกันก็เข้าน้ำเกลือแล้วปุ๊บก็มานอนอยู่บ้าน ได้สักพักหนึ่ง ก็ไล่ ก็บ่ได้ว่าทำนองว่าไล่ดอกก็บอกให้เมียนั่นไปเฮ็ดมันเส้นมันเส้นก็คือช่วงช่วงสมัยนั้นเขาเฮ็ดมันเส้นแบบตากแห้งขาย แล้วทีนี้ก็ให้ลูกสามคน ไปหาจับไก่มาปิ้งกินตอนเที่ยง นะฮะส่วนเพราะว่าอ่าให้หนูนี่อยู่นำเพิ่นจั่งซี้นะคุณพ่อเสียชีวิตก็เสียนำหนูเสียหม้องหนูเสียหม้องเลาเสียหม้องที่หนูอยู่นี่ล่ะตอนที่หนูนั่งอยู่เนี่ย เลาก็เสียอยู่นี่ หนูก็เป็นคน เดียว ที่เห็นว่าพ่อเสีย ก็ เลาก็จากไปด้วยความสงบก็จากไปด้วยสงบนะฮะก็แล้วทีนี้ตั้งแต่แบบมีสามีใหม่ตั้งแต่คุณแม่มีสามีใหม่ก็แบบก็เกิดมีเกิดเรื่องเกิดราวภายในครอบครัวจั่งซี้นะพี่น้อง ก็เลย ให้ไม่ได้อยู่บ่ได้เราก็เลยบ่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้ บ่ได้อยู่บ้านหลังนี้นะฮะ ก็เลยได้ย้ายไปอยู่อ่าบนถนนทางแทนนะฮะเพราะว่าที่ดินก็ละก็มีก็พอมีอยู่จั่งซี้นะพี่น้อง นั่นล่ะกลับมาบ้านหลังนี้ก็คิดฮอดคิดฮอดอยู่เดะคิดฮอดวันวานคิดฮอดวันวานคิดฮอดสมัยแต่กี้คิดฮอดแบบ เออสมัยตั้งแต่แบบ พ่อเรายังอยู่อยู่จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ จริงเดะเว้ามาก็สิไห้เดะเพราะว่า เป็นลูกคนหนึ่งที่คุณพ่อรักมากเป็นลูกที่แบบ คุณพ่อบ่เคยตี บ่เคยตีบ่เคยร้ายบ่เคยด่า บ่เคยอิหยังเลย คือจั่งแบบพ่อสิตีแต่พ่อแต่ว่าพ่อก็บ่กล้าตี เสร็จแล้วพี่น้องก็ นั่นล่ะจักสิว่าจั่งใดอีกนะฮะ เดี๋ยวไปดู บรรยากาศรอบบ้านกันแล้วกันนะครับ นี่ก็จะเป็นคลิปเปิดบ้านหลังหนึ่งของน้องตองนะฮะก็เป็นบ้านที่บ่ได้อยู่บ่ได้อยู่เลยนะฮะเพราะว่าหลังจากคุณพ่อเสียชีวิตนะฮะก็สรุปบอกให้ฟังนะฮะก็คือหลังจากคุณพ่อเสียชีวิตมากปุ๊บเดี๋ยวคนนี้คุณแม่ก็แต่งงานกับสามีใหม่แล้วที่นี่ก็มีเรื่องในภายในครอบครัวนะฮะก็เลย เฮ็ดบ่ให้บ่ได้อยู่ในบ้านบ่ได้อยู่บ้านหลังนี้นะฮะบ้านหลังนี้ก็ปล่อยรกร้างไปเลยเลยปล่อยรกร้างไปเลยนะฮะ พี่น้อง ก็ มาพักแน่กับย่ามแบบเฮ็ดไร่เฮ็ดนาลงไร่ลงนาอย่างสินะก็สิมาอยู่พักบ้านหลังนี้ก็แบบกินข้าวกินน้ำกินปลาอย่าง หอยปูปลานะฮะคือบ้านของตอนนี้เป็นบ้านแบบที่สงบสงบมากๆสงบอีหลีเพราะว่า เป็นบ้านที่แบบว่าใกล้อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เทือกเขาเทือกเขาเพราะว่าเป็นสุดเขตแดนเนาะเป็นสุดเขตแดนฝั่งนี้น่าจะเป็นกัมพูชาน่าจะเป็นกัมพูชาเป็นจะเป็นเขมรใช่ไหมพี่น้อง นั่นแหละคือเป็นคนบ้าน นะฮะคือแบบว่า เพื่ออยากมากก็สามารถมาได้นะครับสถานที่ท่องเที่ยวบ้านน้องตองก็คือเยอะเยอะอยู่นะฮะก็คลิปนี้มาเดี๋ยวมันก็จะยาวหลายนะฮะคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะฮะก็ ขอบคุณทุกๆคน เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่ยังรักและติดตามน้องตองอยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube กระตอง Channel ไว้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับ